เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ถาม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 เกลว่าปั่นจักรยานไหมถามเกลสิ
น้องแก้วบาดจะอายาไหม
ไปเอาจักรยานมาให้ดูไปไปจักรยานสี่ล้อไปเอามาดูเร็วไปเดี๋ยวพ่อเอ็มไปเอาให้ เอาละครับตอนนี้น้องเฌอเบ็ทก็เอาจักรยานไปให้น้องเกลซ้อนเลยครับเป็นจักรยานสี่ล้อนะซึ่งมันไม่ล้มครับและค่อนข้างปลอดภัยนะ ไปหาไปถามน้องเกลดิน้องเกลซ้อนไหมไป คันนี้ไม่ล้มแน่นอนโอ้ดูพี่นัทพี่นัทพี่นัท อ้าวน้องเกลซ้อนแล้วครับ นี่นี่ เป็นแฟนคลับพี่ออมเล็ตนะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับน้องเฌอเบ็ทนะเฌอเบ็ทปั่นช้าๆนะลูก อ่าช้าๆลูกปั่นช้าๆเฌอเบ็ท <laughs> เดี๋ยวไงหลังไปนะ เฌอเบ็ทขับช้าๆลูก เฌอเบ็ทมองทางด้วย <laughs> โอ้กอดกันแน่นเลยครับ ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของเด็กๆนะครับ โอ้เด็กกอดแน่นเลย โอ้ไม่ตกหรอกเหลือเยอะเลย นี่ก็มาปั่นจักรยานเล่นนะน่ารักมากๆเลยครับ
เห็นรองเท้าใคร
เกลเกลปั่นเป็นไหมคะเกลปั่นเป็นไหม ให้เกลลองปั่นไหมน้องเฌอเบ็ทให้เกลลองปั่นไหม ให้เกลลองปั่นสิไหนลองให้น้องเกลปั่นสิหาน้องเกลลองปั่นสิคะ นี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วโยกไปโยกมาได้ลูก
ให้น้องเกลปั่นหน่อยนะ
อ่ะให้น้องเกลไปเลยนะคันนี้โอเคไหม <laughs> แค่นี้ก็สวยแล้วอุ้ยถ่ายรูปไหมเฌอเบ็ทซ้อนท้ายหน่อยเร็วเฌอเบ็ทซ้อนท้ายถ่ายรูปหน่อยเร็ว ปั่นได้แล้วเอาแล้วครับ คุณพ่อคุณแม่น่าจะเสียเงินแล้วครับผมปั่นได้ด้วยอ่ามีเพื่อนเนี่ยครับมีเพื่อนมันเขาจะไวทุกอย่างเลยคนนี้ไวตั้งแต่แบบสองขวบเล่นได้ทุกอย่างแล้ว
ไปแล้วแหละ
เออปั่นได้แล้วดูดิ นี่แหละ
ไปแล้วแหละ
จะเล่นแล้วเหรอหวงเหรอ <laughs> ก็ตอนเย็นๆก็เป็นเด็กๆก็น่ารักมากนะครับเนี่ยนี่ตอนนี้ก็เฌอเบ็ทก็เล่นกับน้องเกลอยู่นะครับ อ่าน้องเกลซ้อนนะคะ ซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องเฌอเบ็ทพาเกลไปแล้วไปเลย ไปเลยค่ะ ปั่นช้าๆอย่างนี้ไม่มีทางล้มแน่นอนครับปลอดภัยมากนะ <laughs> เฌอเบ็ทคะ เฌอเบ็ท เพื่อนเฌอเบ็ทชื่ออะไรอ่ะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องเกลใช่ไหมคะอ่ะปั่นโค้งกลับไปหาแม่อุ้แล้วไปหาขับเลย ไป ก็ <laughs> กอดกอดแน่นๆกอดแน่นๆ <laughs> น่ารักมากนะครับเด็กๆ